สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง ปลาครับ หลังจากที่มาตกปลาตั้งแต่มื้อวานนี้นะครับยามมื้อแลง นะครับ ตอนนี้เกลี้ยงนะครับ ไม่นอนเมื่อคืนครับเมื่อคืนนี้ครับ มันอัดปลานะครับ อัด
ยุ่งกัด
อัดผักปอด
ยุ่งกัด
อัดผักปอดกับยุ่งยุ่งหลายขนาดครับ อืม สวะมันลอยไปตามน้ำครับทึ่งบนทึ่งผิวน้ำทึ่ง อยู่ใต้น้ำ ของเบ็ดทึ่งพึ่งเพืช อัดดูเบ็ดขึ้นครับ
ระวังมือระวังมือ
ไปพาเบิ่งป่าครับ อืม นี่ สองตัวสองตัว สวยๆ
เสาแรกผ่านไปครับ
สองตัวครับสองตัวสวยๆ อยู่นี่อีกเยอะตัว
สามสองตัวสองตัว เสาที่สองสองตัว
สองตัว สี่ห้า สี่ห้า
เสาที่สามสามตัว
หก เจ็ด แปดตัว โอ้ยแปดตัวครับ ลุดไปสี่ตัว แปดตัวลุดไปสี่ตัวแสดงว่าเมื่อคืนนี้กินสิบสี่เทือ ปลากินเบ็ดสิบสี่เทือ ครับ อันนี้เป็น คลองลำปาว คลองลำปาวเขื่อน คลองลำปาวเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์นะครับคลองนี้ คลองนี้สิไหลลงเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์ คลองลำปาว อยู่บ้าน บ้านเอียงวะ บ้านทรงเปื่อย นะครับ บ้านทรงเปื่อย มื่อนี้ก็ อยู่ต่อกันอีกครับอยู่ต่อกันอีก มือหนึ่ง พื้นที่เขาไม้รถ รถบ่สามารถที่จะมาจอดอยู่ตรง ตกปลาได้นะครับ ยางมาประมาณห้าสิบหกสิบเมตรนี่แหละ แบกสัมภาระมาเอา นะครับ คืนนี้มีช็อตเด็ดครับเมื่อคืนนี้อูขาด อูหลุดครับอูหลุด อูหลุด บรรยากาศดีครับ ตอนเช้า ปลาก็กินอยู่เรื่อยๆครับกินอยู่เรื่อยๆ โอเคครับเดี๋ยวตอนปลากินเดี๋ยวที่ถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ